กองทัพ 10,000 Eye เป็นกองทัพ Chaos Warband ขนาดมหึมา โดยผู้นำของมันนั้นก็คือ Fallen Angel ผู้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่ง Chaos เซราแฟกบัดนี้เขานั้นได้กลายเป็นเจ้าแห่งปีศาจพ่อมดแห่ง Chaos Sorcerer Lord ผู้ทรงพลัง ร่างกายของเขานั้นเปี่ยมไปด้วยมนตราแห่งมิติวาร์ปอันชั่วร้าย เขานั้นจะกำคาถาแห่ง Chaos ไว้ในมือ ใบหน้าครึ่งซีกนั้นได้ลุกไหม้ไปด้วยเปลวไฟแห่งความชั่วร้ายจากมิติวาร์ปและว่ากันว่าเทวดาตกสวรรค์ผู้นี้เคยประสบความสำเร็จในการปลุกระดมการปฏิวัติอันโหดร้ายบนดาวเคราะห์จักรวรรดิที่มีชื่อว่าบาร์ทางการโค่นล้มรัฐบาลจักรวรรดิในท้องถิ่น หลังจากนั้นเซราแฟกนั้นก็ได้สถาปนาตัวเองกลายเป็นผู้ว่าการคนใหม่ของดาวดวงนั้นทำการปกครองโลกบาร์เป็นเวลายาวนานถึง 100 ปี โดยชื่อของเขานั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัวและความโกลาหลของชาวบาร์และต่อมาเมื่อเหล่า Dark Angel ได้ทราบข่าวนี้ พวกเขานั้นจะได้ทำการส่งหน่วย Unforgiven ไป โดยตั้งใจที่ทำการจับกลุ่มเทวดาตกสวรรค์ผู้กำเริบเสิบสานผู้นี้กลับไปยัง The Rock แต่เมื่อทีมของ Interrogator Chaplain มาถึงดาวบาร์เซราแฟกนั้นก็หาทางหลบหนีออกจากดาวดวงนี้ไปแล้ว และหลังจากที่รอยแยกขนาดใหญ่ขยายตัวเซราแฟกนั้นก็ได้หลบหนีเข้าไปในจักรวรรดิด้านมืด Imperial Nihilus ก่อตั้งกองกำลังรบ 10,000 Eye ของตนเอง โดยกองทัพของเขานั้นจะรวมถึงเหล่านักรบรับจ้าง Space Marine จากหลายฝ่าย กลุ่มมนุษย์อสูร Beastmen ที่ดุร้าย สาวกแห่ง Chaos ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาอีกจำนวนมาก โดยกองทัพของเซราแฟกนั้นได้ฉวยโอกาสในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลของจักรวรรดิมนุษย์นี้ทำการยึดครองโลกมาได้หลายใบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาวเคราะห์คามาอย่างไรเสียก็ตามดังที่เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่กองทัพ 10,000 Eye ยึดดาวดวงนี้ไว้แล้ว พวกเขานั้นก็ทิ้งกองกำลัง Chaos Space Marine ไว้เพียงหยิบมือเดียวเฝ้าเหล่านักโทษจาก Chapter Space Marine Ruby Crescent ที่ป้อมปราการ Red Moon Keep ซึ่งถูกใช้งานสำหรับแผน Bloodleash Project ส่วนในเมืองอื่นๆที่ถูกยึดก็มีเพียงกองกำลังมนุษย์ธรรมดาของ Chaos ที่ประจำการอยู่เท่านั้น โดยก่อนหน้านี้เซราแฟกซึ่งนำกองกำลังหลักของ 10,000 Eye ไปปฏิบัติภารกิจที่อื่น แม้จะเคยได้รับรายงานจากลูกน้องของเขาที่ดาวคามานว่าพบกับอัศวินผู้พิการลึกลับคนหนึ่งในป่า ที่กำลังปกป้องผู้รอดชีวิตจาก <coughs> ที่กำลังปกป้องผู้รอดชีวิตที่เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เนื่องจากกองกำลังป้องกันของจักรวรรดิที่นั่นถูกทำลายย่อยยับไปแล้ว เขาจึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ แต่ถ้าว่าเมื่อเร็วๆนี้กองกำลังรักษาการบนคามาสที่ควรจะส่งรายงานมาตามปกติกลับเงียบหายไปอย่างกระทันหันกองกำลังหลักของ 10,000 Eye ก็ยังไม่รู้เลยว่าที่นั่นนั้นเกิดอะไรขึ้น คามานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแผน Bloodleash Project ของเซราแฟกดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกน้องคนหนึ่ง ซึ่งเป็น The Fallen Angel เช่นกันนามว่าเบลลอนำยานลำหนึ่งไปตรวจสอบสถานการณ์ โดยท่านเทวดาตกสวรรค์ทั้งสองคนนี้คงไม่มีวันคาดคิดว่าความเงียบสงบบนดาวคามานั้นเกิดจากการกลับมาของ Primarch ของพวกเขาเองอย่างไลออนเอลจอห์นสันในเวลานี้ไลออนนั้นได้นำกองกำลังปฏิวัติ เอาชนะเหล่าพวกคลั่งลัทธิที่เหลือบนดาวคามาสและยึดของโลกใบนี้กลับคืนมาได้แล้ว เขากำลังมองหาวิธีการที่จะออกจากดาวเคราะห์ดวงนี้ เพื่อรวบรวมกำลังสนับสนุนทางทหารของจักรวรรดิให้ได้มากที่สุด และช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากขึ้น และสัญญาดิบอันคุ้นเคยบางอย่างก็ทำให้เขาหันความสนใจไปยังป่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของคามาสอีกครั้ง ดังนั้น Primarch นั้นจึงตั้งใจที่จะไปสำรวจด้วยตนเอง แต่คิดไม่ถึงว่า เหล่ามนุษย์ธรรมดาข้างกายเขาสมาชิกหน่วยไลออนการ์ดก็หวังที่จะติดตามไพรมาร์ไปด้วยองครักษ์มนุษย์ผู้กล้าหาญเหล่านี้ไม่สามารถปล่อยให้บิดาแห่งยีนเข้าไปในพื้นที่ลึกลับที่ไม่ทราบสถานการณ์โดยไม่มีการคุ้มกันได้แต่ในสายตาของไลออนเหล่าไลออนการ์ดเหล่านี้นั้นกลับเป็นภาระของเขามนุษย์ธรรมดาเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะปกป้องเขาไม่ได้แต่หากอันตรายมาถึงจริงๆแล้วก็เขาน่าจะต้องคอยเป็นกังวลกับเหล่ามนุษย์กลุ่มนี้เสียอีกอย่างไรเสียก็ตามไลออนนั้นไม่สามารถพูดความจริงนี้ออกไปตรงๆได้การก่อตั้งหน่วยไลออนการ์ดนั้นเดิมทีเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เหล่ามนุษย์ธรรมดาดังนั้นเขานั้นจึงให้ทางซาบิเอลติดตามเขาไปด้วยและด้วยเหตุนี้ไลออนพร้อมด้วยไลออนการ์ดและซาบิเอลจึงได้มุ่งหน้าไปยังป่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและเนื่องจากไพรมาร์มีร่างกายที่ใหญ่โตอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยดีนะกองกำลังปฏิวัตินั้นจึงทำได้เพียงจัดหารถบรรทุก Goliath truck คันหนึ่งมาเป็นพาหนะสำหรับคณะของไลออนหลังจากมาถึงบริเวณรอบนอกของจุดหมายปลายทางไลออนและผู้ติดตามของเขาแล้วก็กระโดดลงจากรถบรรทุกโกไลแอทและเดินทางเข้าไปสู่ป่าทึบโดยในตอนแรกป่านี้ยังไม่มีอะไรผิดปกติแต่เมื่อทุกคนนั้นค่อยๆลึกเข้าไปหมอกกลุ่มหนึ่งนั้นค่อยๆแผ่กระจายออกมาซาบิเอลและไลออนก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วระบบตรวจจับในชุดเกราะพลังงานของพวกเขานั้นเริ่มแสดงค่าที่แปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆและสภาพแวดล้อมโดยรอบก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆป่ารอบตัวของพวกเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ทราบซาบิเอลเมื่อเปรียบเทียบกับความทรงจำในอดีตของเขาเขารู้ได้ทันทีว่าที่นี่นั้นไม่ใช่คามาแต่เป็นป่าของคาลิบันเส้นทางที่พวกเขาจากมานั้นหายไปแล้วสำหรับปรากฏการณ์ประหลาดนี้ไลออนนั้นเริ่มจะชินเสียแล้วเพราะนี่คือครั้งที่3ที่เขานั้นได้เยือนดินแดนลึกลับอันแปลกประหลาดที่เต็มไปด้วยหมอกนี้และครั้งนี้เขานั้นก็ยังพาคนอื่นๆข้างกายเขามาด้วยโดยในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังสับสนเสียงคำรามของสัตว์ร้ายก็ดังขึ้นจากป่าที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบสัตว์นักล่าบางตัวกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆพวกเขาราวกับเตรียมที่จะโจมตีไลออนนั้นจำได้ในทันทีว่านี่คือเสียงของอสูรยักษ์แห่งคาลิบันสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ควรจะถูกเขาฆ่าจนหมดสิ้นไปแล้วเมื่อ 10,000 ปีก่อนซาบิเอลนั้นคิดว่านี่อาจจะเป็นกลอุบายบางอย่างของมิติวาร์ปส่วนเหล่ามนุษย์ธรรมดาที่สับสนก็ทำได้เพียงเดินตามหลังของไลออนอย่างตื่นตระหนกในขณะที่ทุกคนกำลังแบกรับแรงกดดันและมองหาทางออกจากป่าหมอกไลออนนั้นก็สังเกตเห็นอาคารที่มีโดมสีขาวหลังนั้นอีกครั้งนั่นคืออาคารที่เขาเห็นหลังจากเพิ่งตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลและก็ได้พบกับราชานักตกปลาผู้แปลกประหลาดคนนั้นแต่ในตอนนั้น The Watcher in the Dark ได้บอกกับทางไลออนว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไปอย่างที่นั่นเพราะตอนนี้ตัวเขาเองนั้นยังไม่แข็งแกร่งพอและถ้าแม้แต่เขายังไม่แข็งแกร่งพอการที่คนรอบข้างเขากล้าเข้าไปในอาคารนั้นอย่างง่ายดายก็จะยิ่งไม่อันตรายมากขึ้นอย่างนั้นเหรอไลออนนั้นได้นำทีมเดินอ้อมอาคารโดมสีขาวนั้นและปฏิบัติตามคำเตือนของ The Watcher in the Dark อีกครั้งโดยเดินตามทิศทางที่หัวใจของเขานั้นชี้แนะไม่นานนักเสียงคำรามของอสูรยักษ์แห่งคาลิบันก็ค่อยห่างออกไปจากนั้นหมอกและป่ารอบตัวค่อยเริ่มสลายไปพื้นดินใต้เท้าของเขานั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นทรายนุ่มสภาพแวดล้อมโดยรอบนั้นกลายเป็นดินแดนรกร้างดวงอาทิตย์ที่แผดเผาที่กำลังย่างสดพวกเขาอยู่นั้นไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของทางขามาในขณะที่ไลออนกำลังตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงฉากตรงหน้าทหารยามท้องถิ่นคู่หนึ่งก็ขับยานพาหนะมาล้อมรอบพวกเขาและเริ่มทำการสอบสวนพวกเขาอย่างตื่นตัวว่าพวกเขานั้นเป็นใครโดยรูปร่างอันสูงใหญ่และสง่างามของไลออนทำให้ทหารยามเหล่านี้เข้าใจได้เลยว่าชายผู้นี้นะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนโดยจากการพูดคุยกับทหารยามคนนี้พวกเขานั้นก็ได้รู้ว่าที่นั้นมีชื่อว่าอวาลุสเป็นโลกแห่งจักรวรรดิที่อยู่ในจักรวรรดิด้านมืดโดยตั้งแต่ที่รอยแยกขยายตัวแม้โลกแห่งนี้จะต้องถูกศัตรูหลายฝ่ายโจมตี แต่ก็เป็นเพียงแค่การโจมตีขนาดเล็ก ปัจจุบันในวงโคจรของอวาลุสมีกองยานของกองทัพ Imperial Navy คอยปกป้อง โดยบนพื้นดินก็ยังมีกองกำลังทหารประจำการอยู่ หลังจากทราบข้อมูลเหล่านี้ไลออนนั้นก็ได้ทำการเปิดเผยตัวตนของเขาในทันที ว่าเขานั้นเป็นบิดาแห่งเมล็ดยีนของ Dark Angel ทำให้ทหารยามในท้องถิ่นนั้นตกใจเป็นอย่างมากทำได้เพียงให้พวกเขานั้นนั่งยานพาหนะ มุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงของดาวดวงนี้ที่มีชื่อว่าเซอร์ซิสซึ่งอยู่ห่างไกลหลายสิบกิโล โดยในความเป็นจริงแล้วคณะของไลออนเองก็ตกใจมากเช่นเดียวกัน พวกเขานั้นเพียงแค่เดินผ่านป่าบนคามาแต่กลับว้ามายังดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งได้ โดยเหล่าทหารมนุษย์ธรรมดาในไลออนการ์ดนั้นก็ยิ่งสับสนจนจับต้นชนปลายไม่ถูก แม้ว่าทางไลออนเองก็จะยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดีนัก แต่เขานั้นก็ยังไม่สามารถควบคุมความสามารถแปลกประหลาดนี้ได้ตามต้องการ แต่ไลออนเองนั้นก็คาดเดาว่าการปรากฏตัวของดินแดนลึกลับนี้ ทุกครั้งนั้นก็จะสามารถนำพาเขาไปยังสถานที่ที่เขานั้นต้องการ และพบสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดได้ โดยเบื้องหลังนี้จะต้องมีพลังอันยิ่งใหญ่บางอย่างคอยนำทางเขาอยู่ สรุปว่าหลังจากนั้นไลออนนั้นก็ได้พบกับผู้บัญชาการสูงสุดคนปัจจุบันของดาวเคราะห์อวาลูส จอมพลแห่งกองกำลังป้องกันท้องถิ่น และเป็นผู้สำเร็จราชการดาวเคราะห์ซีนาเอฟนาฮาราโดยในการสนทนากับผู้บัญชาการมนุษย์ผู้นี้ไลออนนั้นก็ได้อธิบายอย่างจริงจังว่าเขานั้นเดินทางมาจากดาวคามาสมาอย่างที่นี่ได้อย่างไร แต่ทางไพมาร์เองก็ยอมรับว่าปัจจุบันเขานั้นก็ไม่มีหลักฐานอันใดที่จะพิสูจน์ตัวตนเขาได้ ซึ่งทางจอมพลฮารานั้นก็หวังว่าจะให้ไลออนยอมรับการตรวจสอบจากทางไซเคอร์ที่เขาไว้วางใจเพื่อยืนยันตัวตนของบุคคลที่ไม่ธรรมดาผู้นี้ แม้ว่าทางไลออนจะไม่พอใจอย่างมากกับการที่จะให้ไซเคอร์มาสำรวจจิตใจของเขา แต่ภายใต้คำแนะนำของทางซาบิเอลเขาก็ยอมรับการตรวจสอบนี้ ซึ่งไซเคอร์นั้นก็ใช้เวลาตรวจสอบไม่ถึง 10 นาที ก็ประกาศออกมาด้วยความเคารพยำเกรงว่า บุคคลผู้นี้ก็คือบิดาแห่งเมล็ดยีนไลออนเอลจอห์นสันตัวจริง และด้วยเหตุนี้เองทางไลออนนั้นจึงเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการของดาวอาวาลุสได้สำเร็จ โดยข่าวการมาถึงของบุตรแห่งองค์จักรพรรดิก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งดาวเคราะห์ในทันที และนี่คือความตั้งใจของไลออน เขาหวังที่จะใช้ชื่อของเขาเพื่อปลุกขวัญกำลังใจของผู้คนในท้องถิ่น แต่ทางไพรมานั้นปฏิเสธคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่ต้องการจัดเตรียมพิธีต้อนรับกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งไลออนนั้นก็ไม่ต้องการเสียเวลากับพิธีรีตองที่ฟุ่มเฟือยเหล่านี้มากจนเกินไป และหลังจากเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของอาวาลูสไลออนนั้นก็ได้ศึกษาสถานการณ์ปัจจุบันของดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างละเอียด และดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ สถานะยุทโธปกรณ์ของที่นี่ดีกว่าคามาร์มาก ในวงโคจรมีกองยานป้องกัน บนพื้นดินก็มีกองทัพประจำการคอยคุ้มครอง และอาวาลุสนั้นก็ยังมีคณะแอสโทพาที่สมบูรณ์ สามารถรับส่งข้อความไปยังโลกภายนอกได้ เพียงแต่ในระบบดาวนี้นั้นไม่มี Chapter Space Marine ประจำการอยู่เลย แต่สถานการณ์เช่นนี้ก็นับว่าดีกว่าคามาร์มากแล้ว แม้ว่าในปัจจุบันมิติวานั้นจะคงเต็มไปด้วยพายุ แต่ไลออนนั้นก็ยังสั่งให้เหล่าแอสโทพาแพร่กระจายข่าวการกลับมาของเขาในทันที ไปยังเขตดาวโดยรอบ โดยพายมานั้นหวังว่าเมื่อดาวเคราะห์ที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้ท่ามกลางหมู่ดาว ได้ยินข่าวการกลับมาของพายมาผู้ภักดี พวกเขาน่าจะส่งคนมาติดต่อ เพื่อให้อาวาลุสนั้นเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อระหว่างระบบดาวเคราะห์ขึ้นมาใหม่ และแน่นอนว่าข่าวสารเหล่านี้อาจจะดึงดูดการโจมตีของศัตรูมาด้วย แต่ไลออนนั้นก็ยังมั่นใจถึงความสามารถในการบัญชาการรบของเขา เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เขานั้นเพิ่งพากองทัพมนุษย์ธรรมดาที่ติดอาวุธอย่างหยาบๆก็สามารถยึดครองคามาสกลับคืนมาได้ แต่ในตอนนี้ในมือของเขานั้นเต็มไปด้วยกองทหารประจำการของทางจักรวรรดิที่สามารถสั่งการได้ตามต้องการ และอีกไม่กี่วันไลออนนั้นก็ได้ใช้ความสามารถทางยุทธศาสตร์อันเหนือธรรมดาของเขาประเมินและปรับเปลี่ยนกองกำลังป้องกันของดาวอวาลุสใหม่ยานรบในวงโคจรถูกจัดกลุ่มรบใหม่กองกำลังภาคพื้นดินก็ได้รับการจัดระเบียบใหม่และเพิ่มประสิทธิภาพด้านโลจิสติกโดยเหล่านายทหารมนุษย์ธรรมดาในท้องถิ่นก็ยังได้รับคำสั่งจากบิดาแห่งเมล็ดยีนอย่างต่อเนื่อง พวกเขานั้นไม่เคยเห็นผู้บัญชาการที่มีประสิทธิภาพเช่นนี้มาก่อน โดยในช่วงเวลาสั้นๆกองทัพจักรวรรดิบนดาวอวาลุสก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงภายใต้การปรับทัพอย่างรวดเร็วของไพรมาและบนดาวดวงนี้ไลออนนั้นได้รับอาวุธชิ้นที่ 2 ของเขาอันนั้นก็คืออาวุธพลาสมาโบราณที่ใช้ชื่อว่าเออร์มาลูมินิสโดยในอดีตอาวุธชิ้นนี้นั้นถูกเก็บรักษาในพระราชวังของผู้ว่าการดาวอวาลุสโดยอาวุธที่ไม่ทราบที่มานี้กล่าวกันว่ามันนั้นเป็นสมบัติที่องค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติทิ้งไว้บนดาวดวงนี้ในอดีตขนาดและพลังของมันนั้นยิ่งใหญ่มากไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะควบคุมได้เลยโดยอาวุธนี้พอดีกับปืนพกพลาสมาในมือของเขาพอดีแม้ว่าในวันนี้หลังจากผ่านไป 10,000 ปีจะไม่สามารถพิสูจน์ความจริงของตำนานปืนเออร์มาลูมินิสได้แต่องค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติทรงเป็นผู้ที่มองการไกลเสมอบางทีอาวุธนี้อาจจะเป็นสิ่งที่องค์จักรพรรดิทรงทิ้งไว้ที่นี่โดยเจตนาหลังจากที่ล่วงรู้ถึงชะตากรรมของไลออนในตอนนี้เพื่อช่วยเหลือพายมาดคนแรกให้ตื่นขึ้นในอีก 10,000 ปีให้หลังและหลังจากนั้นในวันหนึ่งไลออนนั้นก็เรียกซาบิเอลมายังห้องพักของเขาและพูดคุยเป็นการส่วนตัวโดยแผนแรกพวกเขานั้นวางแผนที่จะทำการส่งยานรบไปยังดาวคามาร์เพื่อสร้างเป็นการป้องกันร่วมกันอย่างเป็นทางการผู้คนที่นั่นคงจะตื่นตระหนกมากในตอนนี้เพราะไลออนและคณะนั้นได้หายตัวไปตั้งแต่เข้าไปในป่าและซาบิเอลเองก็อยากจะกลับไปที่คามาร์มากเพราะเขานั้นได้ทุ่มเทอย่างมากเพื่อปกป้องพลเรือนที่นั่นและในขณะเดียวกันทางซาบิเอลที่ได้ถูกตราหน้าว่าเป็น Fallen Angel ผู้นี้ก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับ Dark Angel ในยุคปัจจุบันเลยโดยในความเห็นของซาบิเอลลูกหลานของลีเจียนเหล่านี้นั้นเป็นเพียงกลุ่มคนบ้าที่ไร้เหตุผลและเมื่อข่าวการกลับมาของไลออนได้แพร่กระจายออกไปเหล่า Dark Angel นั้นต้องตามมาในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนแต่ในนโยบายใหม่ของไลออนก็คือเขานั้นต้องการให้ซาบิเอลนั้นอยู่ต่อด้านหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขานั้นต้องการความช่วยเหลือจาก Space Marine อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเขานั้นต้องการแก้ไขความเข้าใจผิดระหว่างลูกหลานของเขาโดยในสายตาของไลออนแล้วเขาว่า Fallen Angel นั้นดูเหมือนจะเป็นชื่อเรียกที่เกินจริงไปมากไพรมานั้นได้ให้คำมั่นสัญญากับซาบิเอลว่าหลังจากที่เขากลับมาเขานั้นจะไม่ยอมให้ลูกหลานของลีเจียนเหล่านั้นถูกตัดสินตามอำเภอใจเหมือนในอดีตอีกต่อไปและต่อจากนี้การตัดสินบุตรคนใดคนหนึ่งว่าภักดีหรือไม่จะต้องถูกพิจารณาและตัดสินโดยเขาผู้เป็นบิดาแห่งเมล็ดยีนผู้นี้โดยทุกคนที่ผ่านเหตุการณ์ที่คาลิบันเมื่อ 10,000 ปีก่อนจะได้รับโอกาสเริ่มต้นใหม่ตราบใดที่บุตรผู้นั้นไม่ได้ตกอยู่ในความเสื่อมทรามอย่างแท้จริงและกลายเป็นศัตรูของมวลมนุษยชาติทางไลออนนั้นก็จะล้างมลทินให้แก่พวกเขาและต้อนรับพวกเขากลับมาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาและมอบหมายหน้าที่สำคัญให้และแน่นอนว่าผู้ที่ตกอยู่ภายใต้ความเสื่อมทรามอย่างสมบูรณ์จะได้รับความตายเป็นความเมตตาและไลออนนั้นก็ต้องการให้ซาบิเอลไปทำภารกิจหนึ่งให้แก่เขานั่นก็คือช่วยพายหมาดตามหาเหล่า Fallen Angel คนอื่นๆโดยผู้บริสุทธิ์นั้นจะได้รับการพิสูจน์ผู้ที่ตกอยู่ภายใต้ด้านมืดนั้นก็จะได้รับการลงโทษโดยไลออนนั้นจะใช้วิธีนี้เพื่อขยายกองกำลังของเขาโดยภารกิจแรกของซาบิเอลนั่นก็คือไปยังดินแดนต่างๆของมนุษย์ในอวาลูสเพื่อค้นหา Fallen Angel คนอื่นๆที่อาจจะซุ่มซ่อนตัวอยู่เพราะจากการสืบสวนในช่วงเวลานี้พวกเขาพบว่าเมื่อครึ่งปีก่อนเคยมียานลงจอดที่ไม่ทราบสังกัดลำหนึ่งตกที่อวาลูสและเมื่อทหารยามรีบไปตรวจสอบที่นั่นนั้นกลับไม่พบผู้รอดชีวิตหรือศพใดๆเลยโดยปัจจุบันภายในดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีร่องรอยการแทรกซึมของศัตรู นั่นก็หมายความว่าผู้โดยสารบนยานลงจอดลำดังกล่าวนั้นรอดชีวิตจากนั้นก็คงจะแทรกซึมไปซ่อนตัวอยู่ในเมืองที่มีประชากรหนาแน่นของอาวาลูสและแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นศัตรูประเภท Chaos ที่ต้องการซุ่มซ่อนตัวอยู่ในความมืดค่อยๆบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการทำลายล้างแต่ทางไลออนนั้นคิดคำนึงถึงความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้โดยสารยานลำนั้นอาจจะเป็น Fallen Angel โดยหลังจากผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาเขานั้นยิ่งรู้สึกว่าการกลับมาของเขานั้นถูกนำพาโดยพลังบางอย่าง เขานั้นมาถึงคามาผ่านดินแดนลึกลับอันแปลกประหลาดนั้นและได้พบกับทางซาบิเอลซึ่งก็เป็นการคลี่คลายความเข้าใจผิดในอดีตบนคาลิบันเป็นครั้งแรกและเมื่อเขานั้นต้องการอาวุธที่เหมาะกับมือขณะกวาดล้างศัตรูในป้อมปราการเลดมูนคีปเขานั้นก็ได้พบกับดาบเฟลตี้จากดินแดนลึกลับที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันและในตอนนี้เขานั้นก็ได้ติดตามสัญชาตญาณของตนเองอีกครั้งข้ามผ่านม่านหมอกมายังอาวาลูสที่มีทั้งกองกำลังทหารและสิ่งอำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่างดวงดาวที่เขาต้องการแม้จะยังไม่สามารถอธิบายที่มาของพลังเบื้องหลังนี้ได้อย่างชัดเจนแต่ทางไพรมานั้นคาดเดาได้เลยว่ามีการนำทางบางอย่างในเงามืดที่กำลังนำพาเขาและสมาชิกลีเจียนที่1คนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ถูกตัดสินว่าเป็น Fallen Angel มาบรรจบกันแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานมากไปกว่านี้แต่ในใจของเขานั้นก็ยังเชื่อมั่นว่าอาจจะมี Fallen Angel คนอื่นๆอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ซึ่งหลังจากพูดคุยกับไลออนซาบิเอลนั้นก็ได้ถอดชุดเกราะของเขาปลอมตัวเป็นคนร่างสูงใหญ่ที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมแทรกซึมเข้าไปในเมืองและเริ่มอาศัยประสบการณ์ 400 ปีที่ผ่านมาเพื่อตามหาพวกพ้องและณอวาลุสอันไกลโพ้นคณะของไลออนนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าก่อนที่กองยานกู้ภัยของพวกเขาจะออกเดินทางยานลาดตระเวนลำหนึ่งของ Ten Thousand Eyes ก็ได้มาถึงเหนือน่านฟ้าของคามาสแล้วและเริ่มทำการตรวจสอบโลกที่ขาดการติดต่อไปอย่างกระทันหันและเมื่อยานลำนี้ซึ่งนำโดย Fallen Angel เบลลอได้มาถึงวงโคจรของคามาสแน่นอนว่าเขานั้นก็ได้รับการตอบกลับจากกองกำลังฝ่ายเดียวกันบนภาคพื้นโดยเหล่ามนุษย์ธรรมดาฝ่ายภักดีที่กลับมาคุมระบบป้องกันได้อีกครั้งตรวจพบยานศัตรูเข้ามาใกล้พวกเขาจึงสั่งให้ปืนใหญ่เลเซอร์ป้องกันภัยภาคพื้นยิงถล่มในทันทีทำให้ยานของ Ten Thousand Eyes ต้องเคลื่อนที่หลบหลีกส่วนการยิงตอบโต้ของยานศัตรูนั้นก็ถูกโล่ War Shield ภาคพื้นสกัดเอาไว้ได้ทั้งหมดโดยบนยาน Chaos ที่มีชื่อว่า Eye of Malevolence เมื่อจากเบลลอที่เป็น Space Marine แล้วก็มีเพียงกองกำลังมนุษย์กลายพันธุ์ที่ใช้งานได้เท่านั้นและด้วยกองกำลังเท่านี้ก็ไม่สามารถเอาชนะกองกำลังปฏิวัติที่พังงาดขึ้นมาเมื่อใดก็ไม่รู้บนภาคพื้นดินได้เลยและซึ่งสิ่งนี้ทำให้เบลลอนั้นมึนงงและยิ่งตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือมนุษย์ธรรมดาบนภาคพื้นใช้ระบบสื่อสารตะโกนมาหาพวกเขาโดยพวกเขานั้นกลับประกาศอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยว่าตนเองนั้นยืนหยัดอยู่กับทางไลออนณที่แห่งนี้และจะต่อสู้จนตัวตายเพื่อคามาโดยในฐานะอดีตสมาชิกของลีเจียนที่1เขาว่าไลออนก็จะจู่ออกมาจากป่ามนุษย์ธรรมดาบนคามาเหล่านี้ทำให้เขานั้นรู้สึกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงโดยในช่วงขณะนั้นความคิดมากมายก็ผุดเข้ามาในหัวของเบลลอความคิดที่ไร้สาระที่สุดก็คือหรือว่าการที่โลกแห่งนี้ขาดการควบคุมไปอย่างกระทันหันจะเกี่ยวข้องกับบิดาแห่งเมล็ดยีนของเขาที่หายสาบสูญไปเมื่อ 10,000 ปีและที่สุดแล้วยานของเบลลอนั้นก็ต้องล่าถอยตามคำสั่งของเบลลอเขานั้นตัดสินใจที่จะนำข่าวนี้ไปให้แก่อัศวินผู้บัญชาการอย่างเซราแฟกเพื่อให้ผู้นำกองทัพ Ten Thousand Eyes เป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของคามาแต่ทางเบลลอและเซราแฟกนั้นยังไม่รู้ว่าเพราะกับการกลับมาของไลออนชะตากรรมของพวกเขาเองก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆ
ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับ
และเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้
และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้ท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ